นี่
ขาใหม่ๆ บ่มีกินข้าวเลยเฮีย
กำลัง ซอย
สดๆแดงๆนี่แหละ
สุกแล้วครับสุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ล่มแล้วก็กินเลยนี่
นี่
บ่แม่นไปซื้อตลาดมากินเด้
มันแม่นก็ซื้อตลาดบ่ได้แล้ว
ครับ
ตีนจระเข้ครับสุกแล้ว
เสียงดังเอ๊บเมื่อกี้เนี่ย มาต่อเลย
ถ้าใครชอบก็อร่อยนะครับแต่ผมกินแล้วอร่อยนะ
เดือนกำลังดีได้นี่
มาเข้ามาล้อมวง
ครับแต่ดู
เนี่ยไอ้
เข้ามาใหม่
แล้วมันไม่รู้ว่าเป็นยังไงมัน
ทำไมถอยห่างอิ่มแล้วเหรอหรือยังไง ทำไมมึง
จะว่าน่าเกลียดหรือว่าอะไร
กินน้ำกินท่าแล้วเหรอมึงจะไปหาผู้สาวหรือไงอ้วนไอ้ภูมิ
ถ้าคนไม่ชอบนะครับแต่ผมกินแล้วอร่อย
จักหน่อยเดือนนี่กำลังขึ้นมันหัวปอง
ครับลองดู
นี่ผู้สาว
ครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับวันนี้ ก็จะไปตาม แนวความคิดของตัวเองนะครับวันนี้จะไปกินข้าวนะครับ อยู่กับเพื่อนอยู่ที่สถาน จุดกลางเต็นท์แห่งหนึ่งของอำเภอกันทรลักษ์นะครับวันนี้ก็หอบพลุงพลังนะครับ อยู่ที่บ้านนี้เองนะครับเนี่ยเมื่อวานก็ขี่ฮาร์เลย์ไปนะครับ ไปเที่ยวสวนอินทผลัม นะครับ วันนี้ก็จะไปสไตล์ออฟโรดครับผมตามมาดูครับผม นี่คือเจ้าโตโยต้าวิสายของผมนะครับ เดี๋ยวท่านตามไปดูนะครับผม ก็ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ การทำคลิปของผมมีหลากหลายนะครับหลากหลายทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ ครับ ตามไปดูนะครับว่าพวกผมจะไปที่ไหนครับผม ตามมานะครับ ก็ติดไฟแดงอยู่นะครับอยู่ที่แยกการช่างนะครับเส้นหมายเลข24ไฟเขียวแล้วครับไปซ้ายนี่ก็คือเข้าโคราชนะครับไปขวาก็คือไปอุบลนะครับผม ตรงไปศรีสะเกษครับผมเป้าหมายที่เราจะไป เพื่อนรอแล้วเมื่อกี้ก็โทรมานะครับ ก็บอกว่า แหล่งนี้นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ริมน้ำครับสวยงาม ก็จะลองไปดูครับผม ไม่ไกลจากบ้านครับ
มีเรือไปด้วยครับ
เพราะว่าแถวนี้มันเป็นเขื่อนนะครับ เราก็ใช้เรือ หาปลานะครับใช้เรือหาปลา
ใช้เรือก็จะเลี้ยวเหมือนกับเราปะ
เราไม่เลี้ยวนะครับเราจะตรงไปข้าม
แล้วนั่นไงไฟกระพริบน่ะ
นี่ไป นี่นะครับ
ตรงนี้ก็ไปหาปลาได้ใช่ไหม
ตอนนี้เรากำลังข้ามห้วยตะไมไปนะครับ
ที่เปิด
ที่ถนนมุ่งเข้าศรีสะเกษนะครับ อีกไม่กี่เมตรนะครับ ประมาณ50 เมตร เราก็จะถึงทางเลี้ยวเข้าไป ครับ จุดเป้าหมายของเราจะไป นี่คือทางไปศรีสะเกษนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ประมาณ20 เมตรครับ บ้านเศรษฐีครับ คนที่ถูกลอตเตอรี่140 ล้านครับ นี่แหละครับ นี่ทำเป็นเต็นท์ขายรถบ้าน
โอ้หลังนี้เลยเหรอ
หลังนี้แหละ
นี่เลยครับ
หลังเดียวไทย
เศรษฐี 120 ล้าน
นี่แหละครับ 140 ล้านครับ
140ล้าน
นี่
แกเป็นคนชอบเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่
เป็นเพื่อนกันกับผมนี่แหละครับ เป็นตชดเก่านะครับผม
ผมก็อยากเป็นเพื่อนกับพี่เขาเหมือนกันนะครับ
แต่เขาไม่รู้จักผมนะครับ แต่ผมรู้จักเขา สนิทกันเลยครับกับผม แต่เขาไม่รู้จักผม นี่ครับ เส้นทางที่เราจะไปนะครับ
บ้านจานตี
โอเค ไปถึงเป้าหมาย เดี๋ยวถ่ายให้ดู ครับตอนนี้เรามาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ก็เป็นท่าเรือเล็กๆของชาวบ้านที่มาหาปลา ครับที่เราจะมา นั่ง ดูดดื่มดื่มดู นะครับ กันอยู่ที่ริมน้ำครับ ริมน้ำเนี่ยบรรยากาศตรงนี้นะครับ ก็มีวัวควายชาวบ้านมาเลี้ยงอยู่บริเวณนี้ เราจะรอเพื่อนอยู่ที่นี่นะครับ ถ้าเพื่อนไม่พอใจตรงนี้เราก็จะไปเรื่อยๆโน่นไปถึงที่โน่นก็ได้นะครับ ผมว่าน่าจะไปอีกครับ ตรงนี้มันแคบ ไปอีกนะครับ รถเราลุยได้ครับ ลุยได้สบายสบาย ตอนเมียนปัญหา บรรยากาศริมน้ำครับผม
วัววัววัวควายเลี้ยงเยอะเนาะ
ควายนะครับ มีควายมีอะไรด้วย หนองน้ำนะครับผม จะสายไปสายมาหน่อยนะครับท่านดูอาจจะลายตาหน่อย
โอ้ยดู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 กำลังมีความสุข
อ้วนมากเลยอ้วน
happy เลย
สวยมากเลยตัวนี้ป๋า
นกเอี้ยงเลี้ยงควายข้าว
หล่อมากเลยเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้
ตัวผู้
โอ้โห
ผู้
จะมีโขดหินนะครับ เราจะไปที่บริเวณโขดหินด้วย
เขาเป็นตัวผู้นะ
เอาเนินนี้เนี่ย
เออนี่เนาะที่หาปลานะ
มีคนหาปลาด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้แหละครับผม
เออเขาหาปลาเนาะ
อ่ะอ๋อ ถึงแล้ว ถึงเป้าหมายแล้ว ปิดเลย ไปแล้วครับ ก็คงจะเอาของลง นี่คือสิ่งของที่เราเตรียมมาที่นี่กัน ลงไว้ก่อน มีสัมภาระเยอะแยะมากมายเลย นี่คือการมาเที่ยวแบบสไตล์ออฟโรดนะครับ แต่เราไม่ได้ลุย นี่คือเตาถ่านเรา ถ่านครับถ่าน นี่นั่ง เอาของออกจากนั้นสิ มันติดอะไรอ่ะ โทรศัพท์ครูไทย ตรงนี้ดีที่สุด โอเคเลย นี่ครับวัวควายวิ่งไล่กันนะครับผม เขาวิ่งมาหาแม่เขา โอ้ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว เสียเป้า ไม่ใช่เป้าสายันนะครับ เป้าบ้านจอก มาแล้วตายออฟโรดนะครับ เขาต้องลุยนะครับ เขาต้องลุย เนี่ย ลงน้ำไปเลย ลงน้ำไปเลย ลงไปเลย ไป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 ลงไป มาแล้วมาแล้ว ยังไม่เมาครับ ยังไม่เมา ยังไม่เมา
มองกันอยู่ทางใต้พุ่นเด้ครับ
เนี่ย
สวัสดีครับเฮียเป้าครับ
ครับ ที่ไหนที่ไหนไปที่ไหนอีก
อ๋อบางอันมันอยู่ทางใต้พุ่นเด้ในน้ำมันท่วมมันไหลขึ้นมาเทิง
มันขึ้นน้ำขึ้น ปิ้งย่างๆนะครับ เกิดขึ้นแล้วนะครับ ไฟแรง คอหมูย่าง เนื้อสันนุ่มๆนะครับผม นี่ บรรยากาศริมน้ำพี่น้องเอ้ยนอน มากับตากล้องผมนะครับผม คุณอุทัยแต่งตัวโก้เลยวันนี้ นี่กำลังดื่มด่ำกับรสชาติ เบียร์เย็นๆนะครับผม โอ้โห นี่คือสันดานเขานะครับ <laughs> กินแล้วก็โยนทิ้งเลย <laughs> โน่นบรรยากาศไปทางโน้นก็นะครับ มีคนตกปลา มาทางนี้ก็โอเคเลยครับ ริมน้ำครับสวยๆ มาฝาก FC ของผมนะครับผม เนี่ย ก็เพื่อนๆ กำลังจะตามมาครับ ตอนนี้กำลังจะตามมา วันนี้เรามากันสไตล์ออฟโรดนะครับ เมื่อวานนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์โทม วันนี้ก็มาสไตล์ออฟโรดนะครับผม มากับคุณบุตรินเหมือนเดิมนะครับ นี่ กินอะไรครับนั่น กินลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นยโสนะครับผม อร่อยมากเลย ลูกชิ้นกุดซุมครับ นี่ โอเค นี่คือชีวิตหลังเกษียณนะครับ ของครูใหญ่ยาว ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ไม่ใช่จะรอตั้งแต่วันจะสิ้นพระชนม์นะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ชีวิตผมมากับสองตายายนี่แหละ แต่วันนี้มีเพื่อนๆ มาอีก จะตามมาอีกก็เยอะนะครับ ตากล้องผมนะครับนี่ ถ้าไม่หล่อผมไม่เอานะครับนี่ จะถ่ายดีขนาดไหนผมก็ไม่เอานะ นี่ต้องหล่อด้วย ถ่ายนะครับ บรรยากาศ โอเคครับ กำลังจะสุกแล้วครับ กำลังจะสุกแล้วครับ เนื้อ ไฟแบบแรงๆ เลยครับ นี่ นี่ ก็มาพบปะสังสรรค์พี่ๆ น้องๆ นะครับ นานๆ มาเจอกัน ตั้งแต่โควิดไม่ค่อยได้เจอกันนะครับผม เนี่ย หลังจากโควิดแล้วนี่ สวรรค์บันดาลแล้วครับ ชีวิตพวกผมปกติก็จะใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ ช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ โอ้โห มันเหมือนตัดสวัสดขาดรอนเลย ญาติมิตรสหายอะไรไม่ได้พบได้เจอกันเลยครับ นี่วันนี้มาเจอกันหลายๆ คนครับผม อีกนิดหน่อยเพื่อนๆ ก็ตามมา บรรยากาศบริเวณนี้นะครับ โอเคครับ นี่
ขาใหม่ๆ บ่มีกินข้าวเลยเฮีย
ซอย
สดๆ
สุกแล้วครับ สุกแล้ว พี่น้องเอ้ย
ต้มแล้วก็กินเลยนี่ บ่แม่นไปซื้อตลาดมากินเด้
ซื้อตลาดบ่ได้แล้ว
ครับ
แกล้มนะครับ แกล้ม โอ้ บรรยากาศจริงๆ ครับ เสียงกบเสียงเขียด กบไม่มีครับ มีแต่เขียดครับ
เสียงบักกะลงกล้วยปุ้งปิ้งปุ้งปิ้ง นอนอยู่ใต้ต้นฮบบักหว่า มันก็หากินอยู่ไกลๆ มันก็ปุ้งปิ้ง ก็จำได้เด้
ได้ยินแต่เสียงนะครับ
ง่วงผู้ใด ควายผู้ใด
เสียงมาตรงนี้ครับ
มันเสียงต่างกันเด้ บักกะลงของไผของมัน
ก็จำได้แหละเนาะ
แม่น
เออ ของไผของมัน
มันเหมือนเสียงรถยนต์ใช่ไหม รถเบนซิน รถดีเซลวิ่งผ่าน
แม่น มันก็ลง แยกได้ กะเลงกะเลงอยู่ เพื่อนๆ ภาคทางคนก็นอน ภาคเข้ามานอน
บรรยากาศครับผม ตอนนี้กำลังพูดเรื่องเสียงกะโหลงงัวนะครับ กะโหลงควาย
มันนี่ก็ไอ้
แล้วก็เสียงเขียด
หาเก็บผักอีทกผักหวานเนี่ย ขอดใส่แพ มัดใส่แอวเมื่อยามแลง ไปตำแจ่วกิน ก็แซ่บ
เข้าป่ากลับมา อย่ามาดาย ผู้เฒ่าเว้านะ
จากยอดผักสาบยอดนั่นยอดนี่
ให้หาบ ให้ค้อนให้ลาก
เขากินทก
ให้ดึงมา นั่นก็คือเขาจะ
โอ้ขี่มาได้เก่งเว้ยหูจังหวะ
ให้ นะครับ นี่สุกแล้วนะครับ สุกแล้วสุกแล้วกับแก้มครับ
รู้จังหวะรู้จังหวะ
กับแก้ม อ้าว จะเป้า
โอ้เขาอันนั้นเด้เขาเจ้ากิน
อ้าว
จะผ่อนจะเร่งรู้ไง
กินนะครับ นี่ครับ
ขี่ได้เก่งเลย
ครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะ
แบบที่ดัง โอ้โห
ลับลงแล้วนะครับผม
สร้อยเพชรเพชรแท้นะเป้า
บรรยากาศที่เรามานั่งกินกันบริเวณนี้นะครับริมน้ำนะครับบรรยากาศสวยงามพอสมควร
ไอ้ นายของมากอส แกชอบเพชรด้วย
นะครับก็ตอนนี้ก็รอเพื่อนอยู่นะครับ รอเพื่อนๆอยู่
สังเกตให้ดีในรูปต่างๆที่นายมากอสออกมาเนี่ยสร้อยเพชร
แก แก ใช่
ระยะ
ตอนนี้เพื่อนๆก็เสวนากัน คุยกันนะครับ นานๆเจอกัน
ของใครเล่นเพชรสาวมันเลยร่วง
มากัน
ของแท้ไปเอาของเทียมไปคืนเขาแม่มึงฉลาดชิบหาย
กินกันที่ บรรยากาศ นะครับ ริมน้ำนะครับ ริมน้ำ
สั่งลูกน้องก๊อปขึ้นมาเลย
แบบสไตล์ออฟโรดเลยครับวันนี้
บ้านว่าเขาสิ
มัน30 กว่าปีเลย
มันก็ยังบาปเท่าทุกมือ
ก็ชะลอเกิดเหตุก็ ออกจากคุกมาก็นั่งรถเข็นออกมา
นี่
ธนาคารออกมามาพอกัน
เห็นไหมครับบนบรรยากาศนะครับ
ปลา
ผมว่ามันได้ feel เลย บรรยากาศสวยงามนะครับผม
story นะคุ้มค่าเลยนะ
โอเคนะครับ
คุ้มค่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะอ้วกบ่เป็นอาได้บัดนี้มันอ้วกเด้
ห้าได้ห้าจากบาทได้ห้าจากบาทได้ เอ้ย
โอ้โหดูหน้าตา
บัดดี้ผมนะครับ เวลาได้ feel ก็แบบนี้ อีกสักหน่อยก็จะลุยนะครับเอารถไปลุยในน้ำนะครับผมเนี่ย
ไอ้ นี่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 ละให้เมียเบิ่งเนี่ยมันกินยากส่ำใด
เออเนาะมันลำบากขนาดไหนเนาะ
เออมันลำบากขนาดใดมึงมาลองเบิ่ง
เออ แล้วก็มานั่งเนี่ย
เสียสละมากแล้วใช่ไหมนี่
แม่น
เออกว่าจะกินได้กว่าจะสาดเข้าไปลงคอได้เนาะ
ปานนั้นเอ้ยมากินแล้วโอ้ ยแม่แต่เหล้าขาวอีพอเอ้ย
เอ้ยนี่ยังไข่เป็นเบียร์เนาะ
โอ้ยลีลา
แม่น
เออ
ลำบากส่ำใดมึงมาลองเบิ่ง
เฮ้ยมึงล่องมาเป็นกูบังดู
แม่น
โอ้คิดได้ไง
นี่สนุกเฮฮากันนะครับเฮฮาปาร์ตี้กันครับผม
โอ้สุดยอดมาก สุดยอดสุดยอด
นี่บรรยากาศครับผม
หากินเหล้ากินเบียร์ม่วนนี่มันเจ้าบ่
นะ เนื้อก็สุกแล้วนะครับเราไปยกหนึ่งแล้วครับ
เอ้ยมึงไปกินกับกูเบิ่ง
นี่
มึงสิฮู้
ก็เหลือนิดหน่อยกินไปเรื่อยๆนะครับคุณบุษรินก็กางร่มกินครับ
อีหลีตัวละ
ตอนนี้มีแดดออกมานิดหนึ่งนะครับผม
เบิ่ง บ่หากแตกซะแน่
หาที่นั่งเล่นกัน
กำลังหมักครับตอนนี้คน
อยู่นี่แหละ แดกตีนไอ้เข้กันมั่ง
ให้เข้ากันนะครับผม ตีนนะครับ
กู
บอก
เคยกินตีนกบครับแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้
บอก ลูกสมุนติดตามเลยมันว่า
นี่ แท้เลย นี่ FC รุ่นเยาว์
FC รุ่นเยาว์
มันเหมือนตีนกบนะเขาเรียกว่าเจาะกบอ่ะไม่เจาะกบอันนี้เจาะเข้หรือเปล่าเนี่ย
นี่นี่นี่ลูกหลานอยู่ที่นี่แหละครับเนี่ย เป็นคน
เมนูใหม่เจาะเข้เจาะไอ้เข้
อิ่มแล้ว นี่
ตีนเจาะตีนเจาะ
เท่ เท่ภาษาสวยเขาว่าไอ้ปลิ้ว
ไอ้ปริ้ว
ปลิ้วเนาะเน้นเข้าไป
ย่างเลยครับย่างเลยตอนนี้กำลังย่างครับ
ภาษาไอ้แขกเข้าไป
คอกคอได
ไอ้อ้วนมันไม่รู้แล้ว มันเป็นเหล้าแล้วเฮียเป้าตอนนี้
อ๋อมันนี่หัวอยู่นี่
เออเออโอเค
แต่กับภาษาสวยพลิ้ว
กำลังย่างครับ
ริ้วริ้ว พอทันแล้วพวกนี้มันอยู่รุ่นยูทูบก็ติ๊กต็อกแล้ว
ของแปลกครับวันนี้เมนูเขาเรียกว่า เมนู
แต่ถ้าปลิ้งปลิ้งภาษาสวยว่าเพลิง
เปิบพิสดารครับผมกินตีนครับ
เรื่อง
เพลิง
ตีนจระเข้ครับผม ก็มีลูกๆหลานๆเขามานั่งด้วยครับมาเล่นด้วยคนแถวนี้นะครับ ลูกหลานที่แถวนี้แหละอยู่ริมน้ำนะครับ
โอ้
บรรยากาศสุดยอดเลย
ยำแรง คนมันอยู่สันเกินหลายเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อากาศดีครับ
สันเขื่อนครับไปทางโน้นครับผม
ที่นี่อากาศดีครับ
แต่มันได้หลายมันจะเป็นสันขวนมันแบบ
โน่นสันเขื่อนไปทางโน้นครับผม
ต่อไปเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ผมจะบอกเฮียเป้านะครับ
มันลายมันผิดกันนะ
ตีนจระเข้ครับสุกแล้ว
เสียงดังเอ๊บเมื่อกี้เนี่ย มา ต่อเลย
ถ้าใครชอบก็อร่อยนะครับแต่ผมกินแล้วอร่อยนะ
เดือนกำลังดีได้นี่
มาเข้ามาล้อมวง
ครับแต่ดู
เนี่ยไอ้
เข้ามาใหม่
แล้วมันไม่รู้ว่าเป็นยังไงมัน
ทำไมถอยห่างอิ่มแล้วเหรอหรือยังไง
อุดม ผม
ทำไมมึง
จะว่าน่าเกลียดหรือว่าอะไร
กินน้ำกินท่าแล้วเหรอมึงจะไปหาผู้สาวยังไงอ้วนไอ้ภูมิ
ถ้าคนไม่ชอบนะครับแต่ผมกินแล้วอร่อย
เดี๋ยวหน่อยเดือนนี่กำลังขึ้นมันหัวปอง
ครับลองดู
นี่ผู้สาวยัง มักจะคนหรือยัง คิดมักจังน้อยมีบ่
ก็มี
ตั้งแคมป์มือด้วยนะ
ย่างครับมันยังมีเหลือนะเนื้อก็ยังมีเหลือนะตอนนี้
เอาเดี๋ยวบ่มีมักจังน้อยเลย
เอาหมองไหน
เป็นจระเข้นะครับ
ดีเนาะ
มีมักจังน้อยบ่ผู้หญิง
ก็เป็นอาหาร
ลึกมันหอด
เปิบพิสดารครับ
อยู่ในห้อง
แกงหมด
สำหรับผมแล้วเพิ่งครั้งแรกนะครับ
ต้องรถตู้ลง
อีกแล้ว
ครั้งแรก
เลยหรือมั้ง
บักนี่ก็บ่มีหำอีกแล้วก็บ่จักบาย
ไม่เคยกินครับนี่คือเสียงชายออกมาครับ
พวกมึงมีหำบ่ถอดหำไว้บ้านบ่ได้นะมึงต้องพกมาด้วยเผื่อฉี่เผื่อเยี่ยว
นี่ เพราะว่าเขามีแหล่ง ซื้อนะครับ อยู่ที่เดชอุดม
เผื่ออะไรจะเดินมาคอมอะไรไม่รู้นะ
เป้านะครับ
ไม่มักเลยตอนนี้ ปีหน้ามึงมักแน่ มึงทำตัวนี้นะ มึงทำตัวอย่าอ้วนมากนะปีหน้าเนี่ยมึงต้องทำตัวหล่อๆผู้สาวเขาจะได้แนม
นี่หอมเลยหอมเลยครับกลิ่นหอมเลย
สุดยอด
ยอดนุ่มๆนะครับนุ่มๆนะครับ
อันนี้พี่ใหญ่อันนี้น้องรองอันนี้น้องเล็กเอา
ไม่เหนียว ครับ
อ๋อกำลังเรียนรู้อยู่ใช่ไหม
มา